ยังไม่กลับบ้านจ้า แต่คงต้องกลับแล้วล่ะ เสื้อผ้าหมดกระเป๋าละ <laughs> น่าจะคืนสุดท้ายละ ตอนนี้เราอยู่ที่ริมทะเลรีสอร์ทเกาะล้านนะคะ กำลังรออ่อมเคลียร์ห้องอยู่ ก็เลยมาเบรกที่ คาเฟ่ น่ารักอยู่นะ อินดิโก้คาเฟ่ บีชคลับสกายบาร์ แล้วก็เลยมาเบรกมื้อกลางวันแป๊บนึง กินอะไรก็ไม่รู้เบาๆเบาๆเบาๆทุกอย่างเลย คาเฟ่น่ารักมากเลยอ่ะ อยู่ริมทะเล อากาศดีแต่ร้อนเปรี้ยงเลย <laughs> เดี๋ยวเย็นๆจะออกมาดูข้างนอกอีกทีนึงนะคะ กินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องพักกันนะคะ อันนี้เราได้ห้อง 02 ที่นี่คือริมทะเล รีสอร์ท at เกาะล้าน เราเดินเข้ามาเราจะเจอห้องน้ำก่อน ใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่มาก คุณเฮียนำเข้าไปเลยค่ะ ใหญ่มาก ห้องก็จะถูกแบ่งเป็น อ่างล้างหน้า มีซ้ายขวาเลยนะ <laughs> อ่างล้างหน้าซ้าย อ่างล้างหน้าขวา ไม่ต้องแย่งกันแปรงฟันนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นส่วน shower กับห้องน้ำ แล้วตรงนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้า ชั้นวางของ มีกาแฟ ตู้ ของกระติกน้ำร้อน มีกาแฟกระติกน้ำร้อน แล้วก็มีตู้เย็น ในข้างในก็จะมีน้ำ2ขวดปกติ แล้วก็ลงมาปุ๊บ มันตื่นตาตรงนี้แหละ ตึ้ง นี่คือวิวทะเลเต็มๆ และ ที่นอน เราก็จะนอนโดยที่ตื่นมาแล้วก็จะเห็นทะเลเลย ตอนโทรมาจองน้องบอกว่ามีห้องในทะเลว่างค่ะ Ocean Beachfront ตื่นมาแล้วก็เจอแบบวิวทะเลแบบนี้เลย ข้างนอกอะเป็น terrace ประตูไหนออกได้คะ ได้2อันเลยไหม
ได้ทั้งสองอันเลย ล็อกอยู่
นี้ก็จะมีอันนี้นั่ง แล้วก็จะมี อันนี้ให้นั่งเล่นริมทะเล เดี๋ยวแดดร่มๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปสะพานข้างนอกกัน ไปตรงนู้น ด้านขวาก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง เหมือนจะเป็นแบบ family ใหญ่ๆใช่ไหม มากันหลายๆคนเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้เราต้องการแอร์ มื้อเช้าแล้ว กินเสร็จแล้ว มื้อเช้าแบบจุ๋มจิ๋มนิดนึง อิ่มแบบเบาๆนะคะ แดดดีมาก ร้อนมาก เดี๋ยวจะพาชมรอบๆรีสอร์ทกันนะคะ คนเยอะอยู่นะเนี่ยวันนี้ เพราะว่าไลน์บุฟเฟ่คือคนเพียบเลย เดี๋ยวพาไปชมรอบๆรีสอร์ทกันนะคะ ไว้คุณเฮียกำลังเดินไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโดยด้านหลังจะมีสวนนิดหน่อย มีชิงช้าหรือเปล่า <laughs> อันตรงนู้นคือที่กินอาหารเช้าเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวพา ไปดูตรงริมทะเลกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะคะ เป็นห้องห้อง ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรอะจำไม่ได้ ที่เรานอนมันจะเป็น Ocean Front อยู่ตรง ริมทะเลเช่นกัน พาไปเดี๋ยวพาไป ตรงนี้เขาเรียกห้องอะไรเนาะ
กรีนฮะ
อ๋อ
ที่ตอนแรกมันจะอะไร
แดดแรงมากขอหลบแป๊บนึงครับ มี green มี blue something ประมาณนั้น ก็จะมีมุมถ่ายรูปจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นอาคาร ที่อยู่ด้านหน้า พื้นที่เยอะมาก จะโล่งๆหน่อยนะคะ พื้นที่จะเยอะมาก อันนี้ก็จะมีซุ้มให้ถ่ายรูปด้วย รังนกรังนก เดี๋ยวพาไปดูข้างล่าง เหมือนจะมี ห้อง เป็นเก้าอี้ เป็นโต๊ะนั่งเล่น ตอนเย็นๆ น่าจะ work นี่เลย ว้าวโต๊ะนั่งริมทะเล เก๋ๆ สวยมาก เย็นกว่านี้หน่อย ร่มๆหน่อย ตอนนี้ไม่ไหวจะนั่งนะคะ